จะรักใครสักคนจะทำอย่างไรถึงจะรักกันได้นาน
นานๆเนี่ยชีวิตมันต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์
ๆค่ะ
ดังนั้นสิ่งแวดล้อมมีความสำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ
อืม
นะคะ เรื่องของการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อันนี้ทำให้รักกันนานนะคะ เรื่องของความอดทนนี่ก็เออออทั้งนั้นแหละนะคะ
อืม
อีกอันนึงชมรี รู้สึกว่าคนที่รักกันนาน อยู่ด้วยกันนานๆ มันต้องมีอารมณ์ขันน้องตัก
อืม
แต่อย่างอื่นนี่อทั้งหลายเลยค่ะ ต้องอดทน
อือ ๆ ๆ
ต้องเอื้อเฟื้อนะคะ อดทนนี่ อดทนนี่ต้องมากเลยนะคะ แล้วก็อดกลั้น
ค่ะ
ต้องอดกลั้น อดกลั้นไม่ได้แปลว่าไม่กินข้าวนะคะ แต่แปลว่า
<chuckles>
อดกลั้นอารมณ์น้องตัง
ค่ะ
อารมณ์นี่สำคัญมาก และคำพูดเนี่ย มันจะมาจากอารมณ์
อา
ก็ต้องอดกลั้นอดทน และก็เรื่องเซ็กซ์น้องตัง
ค่ะ
โอ้ เรื่องเซ็กนี่เป็นเรื่องของการผูกพันกันเลย
อืม
นะคะ การมีเซ็ก พอมีเซ็กส์ก็มีลูก มีลูก ก็จะผูกพันกันอีกเปราะหนึ่ง
อืม
เลี้ยงลูกด้วยกัน อันนี้ก็จะทำให้ผูกพันกันนานนะคะ
ค่ะ
ก็อย่าให้ชีวิตมันเครียดนัก
รักคืออะไร